บรรยากาศรอบบ้านเพิ่นโอ้ยคลาสสิกคือหยังครับ
ไปบ้านไปบ้าน ไกลไกล
ไกลบ้านพุ่นนะผมเมื่อคืนนี่ก็เสียชีวิตไปสองครับ
มันมันมันตามหาญาติมันอยู่
ตามหาญาติมันอยู่ครับเมื่อคืนหายไปเบิ่งทงไห้ตรงหน้าฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่พี่น้อง
ถ้าถามพอพอโจ
ไปดูคลองไปดูคลอง
ครับ เดี๋ยวคุณ
เพื่อนกูไปใส่เลยเพื่อนกูไปใส่
สุดยอด
เพื่อนกูไปเลย
สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดนี่ครับ พี่น้อง มันต้องเกิดการโลนเนี่ยมื้อนี้นะครับ บักพร้าวน้ำหอมครับ <laughs> คักขนาดเลย โอเคครับบ่เว้าหลายยายห่างครับ ไปเบิ่งครับเมนูของเฮามื้อนี้นะครับเดี๋ยวแพนกล้องไปเบิ่งเลย ไปพุ่นนะครับพุ่นไอ้น้องมานำกัน สามสี่ คนมื้อนี้ครับพุ่นนะพุ่น
เอาเชฟมาจากไหนเนี่ย
นี่ครับเจ้าของบ้านครับหน้าตาครับ
ลาบอุดรลาบอุดร
ลาบุดร
สุดยอดเลยนะครับ
ลาบุดรลาบุดรต้องไปกิน
ลาบใน
อันนี้สูตรสูตรลาบอุดรครับ
สิงห์บุรี ต้อง
อ๋อน้องโจเฮ็ดพุ่นนะครับ
ลาบุดรแต่ว่ามากินที่โคราช
เออมากินโคราชเดี๋ยวซับหลายๆมันสิละเอียดโพด
อืม เอาบ่โอ้เอา
อืม
เออ
พอแล้วบ่มี
ก็แล้ว
มีแขวยำนี่บ่
นี่ครับพี่น้องนี่คลาสสิกที่สุดก็ดีแล้วครับ จุครับพี่น้องก่อนสิก้อยกับจุก่อน
ก้อย
นี่เห็นบ่พี่
โอ้อีหยังนี่น่ะ
เอาพาเช
แจ็ค
โจ
โตมา
เอาผ้าแถวผ้าเช็ดตัว
อ๋อ
พาเชโตใครเนี่ย
พายเอาผ้าเช็ดตัวมา
โอ
แจ็คแล้วเนี่ยกำลังสีเช็ดอยู่เนี่ย
้ยเอาไปซักซัก
โอ้ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วนะครับโอ้โหค่าขนาดพี่น้องมาเป็นมัดเลยคุณนะ
เอาไปซักร้อน อืม
อืมนะครับ
หั่นลงไปแซ่ลงไปในอันนี้สาวน้อยตกน้ำ
โซดานะสาวน้อยทุ่งน้ำเอาลองซื้อยังได้สาวน้อยทุ่งน้ำ
นี่ครับนี่ครับสาวน้อยตกน้ำนะครับเนาะ
มีสาวน้อยตกน้ำอีก
นี่สาวน้อยตกน้ำตุ้มลงไปนี่
โอ้ เนี่ยนะ
เฮ้ยเพิ่นแช่น้ำอยู่โดนเติบสาวน้อย
โอ้เป็นชุดเลยเหรอ
เป็นเซตเป็นเซต
โอ้ ตอนนี้ที่มาของแท่สาวน้อยตกน้ำ
นี่แหละครับสาวน้อยตกน้ำนะ
ใช่นะ
ใช่ครับ บางหมองก็เอิ้นอันควายนอนตม
อ๋ออีตู้เหรอ
เออควายอีตูนอนตม
โอ้ขอบคุณครับ
มันจะได้อรรถรสที่ อร่อยกว่าจิ้มนัวกว่าใช่มันจะเข้าเนื้อเข้าน้ำกว่า
นัวกว่ามันจะนัวกว่าแค่จิ้ม น้ำจิ้มมันจะเข้า
ใช่ผักแตงมานั่นเลยครับ นี่ครับ
กระต่ายนะเราเรา
ฝีมือมือกุกของครับนี่ครับ นัดครับนัดมือกุกครับซับเป็นซับเพิ่นนี่ครับ หลังจากที่หลอกมูเก่งในสนามบอลแล้วกับหลอกซับเนื้อซับหยังกับถนัดกัน
อืม
โอเคครับเดี๋ยวเมนูนี่คือก้อยนะครับพี่น้อง
เชฟจาก
เชฟจากอุดรครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟก้อยสิมาจากนครพนมนะครับนะเป็นเชฟที่หน้าตาดีที่สุดนะครับ
อ่าเสียบก็อ่ะ ครับ
ในวงการมัด
ในวงการมาสเตอร์คี
เชฟกระทะรั่ว
เชฟกระทะรั่วนะครับ
ไม่ใช่เหล็กนะ
เขาเขานี่กระทะเหล็กนะแต่เราเชฟกระทะรั่วนะครับ
ไม่ใช่เหล็ก โอ้ยเบิ่งหั่นหอมครับอย่าเอาเล็บมือใส่น้ำเด้อ
เฮ้ยนี่คันแบบเชฟเชฟวะเนี่ยเนี่ย
เอาเอาเชฟเชฟเชฟ
เนี่ยเหมือนกันเนี่ยเหมือนกัน
นี่เหมือนกันนะครับโอเคครับวันนี้นี่ครับบ่มีหม่องใดครับเอาแอปเปิลเห็ดผักครับ <laughs> นี่หม่องเดียวนี่แหละครับ
โจ
พิกัดอำเภอพิมายครับ
เดี๋ยวสิลวกหมูให้
อันนี้ครับ
หมูเดี๋ยวสิลวกให้
นี่ครับสุดยอดเลยนะครับ
นี่นะครับ
อันนี้บ่
ครับ อันนี้ครับหมูครับ
โอ้ยหมูไปลวกสะดุ้งมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหั่นไอ้หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ให้เพิ่นลวกไอ้ลวกจิ้มก็ได้ครับ
ครับลวกจิ้ม
อันนี้เนื้อบ่
อันนี้หมูครับแต่ว่าผมฟักบ่หมดไหมครับ
หมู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  ครับ
ฟักหมดบ่
มือมือหั่นครับมือ
บ่บ่ต้องอะไรวะ
ครับ
หั่นมือหั่น
ครับ หรือว่าเออเดี๋ยวให้ผมลวกจิ้มบ่
มือหั่นก็เอาหั่นอย่างเดียว
เอาจิ้มบอ
ไว้หาว่าอะไรเนื้อหมูลวกจิ้ม
บ่นี่เนี่ยผู้ผู้ที่ผู้อยากกิน
อันอันอันนี้เป็นที่ลวกลาบเนี่ย
อ๋อนี่ลาบ
ลาบ
อันนี้อันนี้สลาบอันนี้สลาบอันนี้สลาบ
ในลวกครับโอ้อันนี้ไปลาบลวกเนี่ย ครับอันนี้ไปลาบลวกครับ
ครับลวก ลวกจิ้มก็ได้อยู่หมูก็ได้
อันนี้ผมสิลวกจิ้มครับ
อ่าลวก
เนี่ย
ครับอันนี้ผมสิให้ไปลวกจิ้มครับ
จิ้มครับ ใบมะกรูดตะไคร้ซับลง
ให้เด็กน้อย
ครับให้เด็กน้อย
ไปในหม้อลวกจิ้ม
ให้เด็กน้อยสองท่านก่อนครับ
ผัก
ให้เด็กน้อยหน่อย
คักๆเลยครับผักโอ้ยคักขนาดเลยคุณ
เราเพิ่งหัดกินเหล้าเนาะเราเพิ่งหัดกิน
เออให้เด็กน้อยกินกินลวกจิ้มก่อน
มาในนัดโอ้โหบักแตงเพิ่นว่า
โอ้ดูกินรักษาสุขภาพกินผักเพื่อสุขภาพ
อืมคัก ซ้ำกันกินผักเพื่อสุขภาพ
ต้องต้องกินเนื้อต้องกินผักด้วย
แมนแมนแมน
อ๋อมันจะเข้ากัน
ครับมัน
มันจะช่วยกัน
นั่น
ให้มันนัวกลมกล่อม
ไม่ครับ
มันมันจะ
อันนี้พอดีแล้วเนี่ย
จะไม่ลำบากเวลาเข้าห้องน้ำ
อันนี้อะไร
เออ ระบบขับถ่ายดี
ไม่ไม่ไม่คือคือจะไปลวก
ใช่ไหมนะ
กินเนื้อต้องกินผักด้วย
จะไปลวก จะไปลวกทั้งหมดเลย
โอ้พี่ใหญ่ผมพุ่นครับพุ่น
ทำไมอ่ะ ไม่ดีมันเป็นแผลแล้วมันมันเป็นแผล
แก
แล้วมันสร้างสร้างสร้างตัวเนี้ยพังผืดขึ้นมา
ผังผืด
อืม
ตรงไหนวะ
ไม่ดีต่อสุขภาพ
ไอเนี่ยตับเนี่ยเหรอ
เออเออ
ตรงเหลืองๆเนี่ยเหรอ
ใช่
นี่ครับ
ทิ้งไปสิ
เออ
เดี๋ยวไปลวกอันนี้ไปลวก
ทิ้งทิ้งไปตรงนั้นน่ะ
ลวกเอาลวกให้สุกลวกให้สุก
อันนี้ไปลวก
แต่นี่ไม่ดีก็ทิ้งไป
เพราะว่าตรงนั้นมันคือแผลมันหรือว่าเป็นหนองมันนั่นแหละ
อืมสุดยอด
เออ
ให้ไก่กิน
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะปรุงเลยนะครับเด้อ ใส่ผักหอมด้วยครับบัดนี้เพราะว่าผมใส่เครื่องปรุงมาแล้วครับ
ตับอักเสบกินเหล้าเยอะเด็ดตัวนี้ผมควรตายมึง
ขาดบ่ได้ก็คือนี่เด้อไอ้น้อง
ดี
นี่ครับ
ว้ายดีสดๆครับของแท้เลยบีงัว เอ้า
ใครไม่ดีใครไม่ดีก็ดีไป
ฮะ อัดเชื่องขวด
เออ มาจิบชายามเช้าอ่ะเนี่ย
จอดครับไอ้น้องขาดบ่ได้ถ้าขาดนี่ว้ายผิดกันเลยแล้วขาด ดีคมๆครับ
ดีอำลำ
ใส่คมหลายพระอายเพิ่นกินบ่ได้ครับ
ดีอำลำ
ผมหลายใส่หลายผมหลายแบบใส่หน่อย
เออจะ
ใส่หลายคมหลายใส่
ผมหน่อย
จะได้เป็นคนดีเขาบ้าง
คมหน่อย อืมโอ้ยเอาซ้ำพ่อเพิ่นซะก่อนจังเวลาเขาจังเติมที่หลัง
แต่เยอะ
จะค่อยไปเติม
อ๋อ
เออ
อยู่แยกไว้
แยกให้เพิ่นซะก่อน อันนี้
จะได้ดีเนาะ
มันมันต้องขมขมลาบมันสิแซ่บ
ผมใส่เพิ่น แม่น
ถ้าไปสั่งในร้านนี่บอกผมตายบ่เอาเรื่องมันวะ
ความใจบ่เรื่องที่ได้เข้าครัวเฮาเฮียไปใช้แล้วกิน
นี่เด้
ใส่กระปุกเลย
เอามา อันนี้ก็บ่แม่นมอกโคนาเด้อครับเด้อข้าวคั่วครับ
โฆษณาโฆษณาให้
ข้าวคั่ว โฆษณาให้เพิ่นเนี่ยเพื่อเพิ่นให้ค่าโฆษณานะครับเนาะ ซอสแดงเลยครับแฟดี
ซอสแดงก็มีเนี่ย
ซอสแดงเราใส่ไปแล้วนิดนึงกิน
ครับเด็กน้อยสิไปโรงเรียนแล้วครับ
คุณนะพอดีแชะคักแล้วบัดนี้เมื่อกี้มันแห้งโพด ลืมใส่เพียครับพี่น้องใส่เพียเข้าไปแล้วว้าย ลืมหัวออกก็บ่ได้ครับนี่ ชิมใหม่ก่อนเด้อ ชิมครั้งแรกเป็นการทดลองชิมครั้งที่สองก็ทดลองต่อไปบอกว่าหมอแม่นที่สองก็แซ่บนะครับ
เป็นไง
อือหือขมเลยบัดนี้
ตัด ผมละอำลำออกแล้ว
ลำลำเลย
ใส่ขี้เพียนะ
ได้เพีย
โอ้ยหูแล้วนัด
ขาดเพีย
เดี๋ยวยานเพิ่นกินไม่ได้อีกเดี๋ยวเอาเอาเอาพริกมาใส่อีกเพราะว่ายานเพิ่นเผ็ดนะ
ทำไมวะ ยังยังไม่เผ็ดยังไม่เผ็ดอีก
มันเผ็ด
ตักให้ผมก่อนเลย
แต่แต่พวกแต่พวกพี่น่าจะเผ็ดแล้วล่ะ
เออ
ตักให้เด็กอนุบาลก่อน
เออ
อนุบาลก่อนอนุบาล
เอออนุบาลก่อน ไอ้ประถมยังค่อยใส่อีก
แม่นจ้ะ โจเดี๋ยวโจกินไม่ได้
มันจะถึงมัธยมแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวโจกินไม่ได้
advance แล้วเริ่ม advance แล้ว
นี่ครับไอ้น้องครับตัวนี้สุดยอดครับใส่ทั้งดีเพิ่มพริกแล้วครับหลังจากที่แบ่งไว้ให้เด็กอนุบาลแล้ว
โอ้
ต่อไประดับมัธยมต้นนะครับ
ต่อไปก็ ต่อไปเป็นโครงการอาหารกลางคืนแล้วเอากลางวันก่อนให้เด็กประถมเด็กประถมว่าไง
เนี่ยมันแบ่งว่าก้อยสุดยอดครับ
อ่าอ่าเอาเนี่ย
เอานั่นเอามา
น่าจิ้มบัดนี้
เด็ก
เอาเนี่ย
เอาเนี่ย
บ่เหลือแล้วบัดนี้
เดี๋ยว
มาทางเข้าแล้วนั่นบัดนี้
มาทางเขาหน่อยมา
เมื่อกี้ผมเพื่อโจอยู่
อ๋อเรายังแบ่งอยู่นะ
เพื่อเด็กอนุบาลอยู่
อืม
อ่า
นั่น
เอา
โอเค
เออสองเสียงละสองเสียงละ
นั่นนี่รสชาติแล้วนี่นี่คือก้อยแล้วนี่ ตักเข้าวันนี้ โอ้ยตักขนาด
อ่า
ถ่ายเย็นก็ครับถ่ายเย็นครับลาบหมู
บ่ได้กินน้ำไผ่ละลาหมูกิโลด
ใครบอกว่าเอาไปเฮ็ดมาเฮ็ดเราเอง
เฮ็ดเอาเองเลย ครับครับครับ
เฮ็ดเราเองเลย
อืมคุณนะครับสามสิบกีบ
เอาเนี่ย
ไอ้น้องแซ่บๆครับ
โอ้
อ
ฮ่า
ื
ตบด้วยผัก
ม กดด้วยครับไปซีไปเรื่อยไปเรื่อย
ชีลาวผักชีไปเรื่อยผักชีฝรั่งเหรอ
ข้าวหอมเป
ผักชีไทยเหรอ
นะครับเรียบร้อยแล้วครับ
แตงควายน้อง ก้อยเศร้าครับปานยังพี่น้องเอ้ยบรรยากาศพี่ ตับสดๆพี่
ต่อไปอนุบาลอนุบาลกินแบบอนุบาลมั้งอืมอนุบาล
อืม ร้อนหวานครับ
อนุบาล
อืม
ก้อยคั่ว
ก้อยขวดครับขวด
สุดยอดไหม
เนาะ
ไม่ว่าจะ
นะครับ
สุกไม่สุกอร่อยคือกัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบเลย
ได้อีกรสชาตินึงอีกคนละรสชาติ ใส่ใส่ลองใส่ลองใส่พริกแกงไหม
ครับโอเคผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเด้อ
ลองใส่พริกแกงไหมลองใส่พริกแกงมันจะได้อีกสูตรนึง
โอ้โหคนละทางเลยท่านพี่แก
<laughs> ได้อีกสูตรนึงไง
ข้าขนาดพี่น้องเดี๋ยวครับวันนี้เมนูมื้อนี้ครับก้อยขมนมตั้งสุดยอดพี่น้อง้
โอ นมไผ่นมไผ่
นมงัวสาวเด้ออย่าไปคิดอย่างอื่นเด้อตึมตึม
นมงัวสาว
นมไผ่นมไผ่
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบนี้นะครับแซ่บๆครับกินข้าวน้ำกันครับหมูกรอบขอจบเพียงเท่านี้นะครับเด้อก้อยขมนมตั้งแซ่บๆครับ
โอ้เย่
เป็นเด็กก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ wangkham family ด้วยครับเด้อ
โอ้
ช่องน้อยๆนะครับเป็นขวัญและกำลังใจฝากไว้ในอ้อมอกน้อยๆนะเด้อครับเด้อขอบคุณครับ
คร
เอั
บ
๊